สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะ ยินดีต้อนรับค่ะเข้าสู่ช่อง 66 property นะคะ วันนี้ค่ะอิมจะพาคุณผู้ชมนะคะมาชมบ้านขายหลังนึงค่ะ อยู่ที่โครงการรินรดาสันทรายนะคะ ซึ่งบ้านหลังนี้นะคะจะเป็นบ้านเดี่ยว สอง ชั้นนะคะ แปลงมุมค่ะสวยมากๆเลยข้างในนะคะ ก็ทำเลที่ตั้งนะคะ หมู่บ้านแห่งนี้ค่ะ ตั้งอยู่บนถนนสันทรายสายเก่านะคะ ก็ตลาดสามแยกแล้วก็เลี้ยวซ้ายมาประมาณ สองร้อย เมตรนะคะ จะมีป้ายเล็กๆให้ชี้ว่าทางเข้าหมู่บ้านอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะอยู่ตำบลสันทรายน้อยอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ของเรานี่แหละค่ะ ก็บริเวณใกล้เคียงนะคะก็จะอยู่ใกล้กับ Central Festival นะคะ แล้วก็ Lotus รวมโชคนะคะ แล้วก็มี Big C มี Home Pro แล้วก็มหาวิทยาลัยพายัพ แล้วก็โรงเรียนนานาชาติต่างๆ มากมายเลยค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเรานะคะจะพาคุณผู้ชมค่ะไปยังบริเวณหน้าบ้านนะคะ แล้วก็จะมีการพูดถึงหมู่บ้านเล็กๆ น้อยๆนะคะ ก็หมู่บ้านแห่งนี้นะคะจะเป็นสไตล์แบบ modern contemporary นะคะคุณผู้ชมก็จะมีแบบบ้านอยู่ประมาณ สี่ type ด้วยกันนะคะ ก็บ้านที่เราจะนำเสนอวันนี้เนี่ยก็คือจะเป็น type C นะคะ มีชื่อว่า Modern Richly ค่ะ นี่นะคะ และนี่ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆข้างบ้านนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นหน้าบ้านนะคะคุณผู้ชม ภายในหมู่บ้านเนี่ยเขาก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ มากมายเลยค่ะ มีฟิตเนสนะคะ มีสระว่ายน้ำมีสวนสาธารณะให้ลูกบ้านได้เดินเล่นกันนะคะ แล้วก็หมู่บ้านเขาค่อนข้างเงียบสงบแล้วก็สะอาดมากๆเลยค่ะคุณผู้ชม นี่นะคะบ้านหลังนี้ค่ะ บ้านหลังนี้เลยนะคะที่เราจะนำเสนอกันนะคะ Modern Richly นะคะ แล้วก็เลขที่บ้านนะคะ สองเก้าแปดทับแปดหก ค่ะคุณผู้ชม ซึ่งถนนหน้าบ้านเนี่ยจะมีความกว้างมากเลยค่ะ ขนาด หก เมตรด้วยกันเลยนะคะ แล้วก็วิวบริเวณหน้าบ้านตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ดินเปล่านะคะ แล้วก็รอบๆจะเป็น เพื่อนบ้านนะคะ ซึ่ง ก็ค่อนข้างเงียบเหมือนกันนะคะ คุณผู้ชม เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปชมข้างในตัวบ้านกันนะคะ ซึ่งบ้านหลังนี้นะคะมีการตกแต่งแล้วก็ปรับปรุงรีโนเวทนะคะ ด้วยวิศวกรชาวออสเตรเลียค่ะ คุณผู้ชม นี่นะคะ เขาก็จะต่อเป็นหลังคาที่จอดรถออกมานะคะ ก็จะมี บุผนังฉนวนกันความร้อนนะคะทำให้บ้านไม่ร้อนนะคะ แล้วก็รถของเราไม่ร้อนด้วยค่ะ ก็จะสามารถจอดรถได้สองคันเลยนะคะค่ะคุณผู้ชมค่ะ แล้วก็ห้องนี้นะคะเพิ่งทำมาใหม่ค่ะ เพื่อไว้ เก็บอุปกรณ์ช่างหรือว่าอุปกรณ์เกี่ยวกับการซ่อมรถต่างๆนะคะ คือเก็บได้ทำได้อย่างเป็นมีระบบระเบียบมากๆเลยค่ะ อันนี้ก็ชอบนะคะ เขาจะใช้เป็นแผ่นเมทัลชีทนะคะ บุเป็นทำเป็นห้องขึ้นมานะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปทัวร์รอบบ้านกันก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าบ้านค่ะ เดี๋ยวตามอิมมาด้านนี้เลยค่ะ ด้านนี้นะคะก็จะจัดเป็นสวนใหม่ค่ะ ก็จะลงหินนะคะ สีขาวสีดำสลับกันไปแล้วก็ปลูกต้นไม้ใหญ่นะคะ ตอนนี้กำลังผลิใบนะคะ แล้วก็กำแพงเนี่ยก็จะติดกับเพื่อนบ้านนะคะ แต่ว่าทางตรงนี้เขาสร้าง กำแพงขึ้นมาใหม่เพื่อความเป็นส่วนตัวที่มีความสูงขึ้นนะคะ แล้วก็บริเวณตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณลานซักล้างนะคะ ก็คือจะมีเครื่องซักผ้าอยู่สองเครื่องตรงนี้นะคะ แล้วก็เก็บอุปกรณ์ ทำความสะอาดนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแท้งน้ำขนาดใหญ่ค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะปลูกเป็นต้นไม้ขนาดเล็กๆรอบตัวบ้านอยู่ตรงนี้นะคะ บ้านค่อนข้างร่มรื่นค่ะ ซึ่งวันนี้อากาศดีมากนะคะ แดดเปรี้ยงๆเหมาะแก่การรีวิวบ้านเป็นพิเศษเลยค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะ ติดตั้งเป็นก๊อกน้ำนะคะ เอาไว้ฉีดน้ำให้ ฉีดน้ำให้กับต้นไม้นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ เขาติดตั้งเป็นสปริงเกอร์อัตโนมัตินะคะ เพื่อรดน้ำต้นไม้นะคะ ตรงนี้เขาจะทำรอบตัวบ้านเลยค่ะ พื้นที่ที่มีต้นไม้อะค่ะ รอบขนาบรั้วไปเลยนะคะ รวมถึงทั้งฝั่งนี้ด้วยนะคะ คุณผู้ชม ฝั่งนี้ค่ะ ก็ขนาบรอบไปเลยค่ะ อันนี้ติดตั้งใหม่นะคะ คุณผู้ชมคะพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือเห็นหญ้าเทียมตรงนี้ไหมคะ ตรงนี้ก็ใส่ใหม่นะคะ ก็ค่าใช้จ่ายค่อนข้างแพงเหมือนกันค่ะ สามแสนกว่าบาทเลยค่ะ เนี่ยค่ะก็จะมีต้นไม้ใหญ่อยู่ข้างบ้านด้วยนะคะ เดี๋ยวถ้า ผลิใบแตกออกไปอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะร่มรื่นมากกว่านี้นะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นแปลงมุมนะคะ บ้านหลังนี้ค่ะทำให้พื้นที่ตรงนี้มีพื้นที่ค่อนข้างเยอะนะคะ พื้นที่ที่ดินเนี่ยของที่นี่เนี่ยบ้านหลังนี้เนี่ยจะอยู่ที่ หกสิบห้า ตารางวานะคะ พื้นที่ใช้สอยข้างในเนี่ยตัวบ้านเนี่ยก็จะเป็น หนึ่งร้อยหกสิบห้า ตารางเมตรนะคะ ฟังก์ชันก็คือ สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำนะคะ สอง ที่จอดรถ หนึ่ง ห้องครัวใหญ่เลยนะคะ นี่นะคะก็เป็นบริเวณด้านข้างนะคะ ก็จะมีประตูเชื่อมเข้าไปข้างในตัวบ้านนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะทำเพิ่มขึ้นมานะคะ เนี่ยค่ะจัดทำอย่างดีเลยนะคะ เป็นระบบระเบียบค่ะ แล้วก็พาชมอรอบบ้านพอหอมปากหอมคอแล้วเนาะเดี๋ยวเราก็จะพาคุณผู้ชมนะคะ เข้าไปชมภายในบ้านกันค่ะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ตามมาเลยค่ะ ขออนุญาตนะคะ ภายในบ้านนี้นะคะ เข้ามาก็จะรู้สึกโปร่งโล่งสบายนะคะ เพราะว่าจากพื้นถึงเพดานเนี่ยก็ค่อนข้างสูงพอสมควรเลยนะคะ จากโทนสีที่ใช้เนี่ยเขาก็จะใช้เป็นสีโทนดำน้ำตาลแล้วก็ตัดกับขาวซึ่งเป็นอะไรที่ลงตัวมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมคะค่ะที่คุณผู้ชมเห็นนี้นะคะเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างก็ขายพร้อมไปกับบ้านเลยค่ะ แล้วก็ความพิเศษเขานะคะก็คือว่าเขาติดฟิล์ม สาม เอ็ม นะคะทุกหน้าต่างทุกตัวทุกบานเลยนะคะ เพื่อให้บ้านไม่ร้อนนะคะคุณผู้ชม แล้วก็เพื่อให้ใช้ไฟฟ้าได้น้อยที่สุดเพราะว่าแสง จะใช้แสงจากข้างนอกส่องเข้ามานะคะทำให้บ้านไม่มืดด้วยค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็มุมนั่งเล่นนะคะ ก็จะเป็น built-in ตรงนี้นะคะ แล้วก็โซฟาขนาดกลางนะคะ ซึ่งบริเวณตรงนี้ก็จะ เป็น ใช้ทำกิจกรรมร่วมกับคนในครอบครัวนะคะ ก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็น เก้าอี้กลมขนาดใหญ่นะคะ พร้อมเบาะนุ่มๆนะคะ เอาไว้นอนพักผ่อนนะคะ ดูทีวีชิลๆไปนะคะ ถัดมาตรงนี้ค่ะก็จะเป็น บริเวณรับประทานอาหารนะคะ ซึ่งก็จะ ติดกับประตูตรงนี้นะคะ หันหน้าออกไปก็จะเป็นวิวข้างบ้านนะคะ ค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ถัดมายังบริเวณนี้นะคะ ก็จะเป็นบริเวณเก็บของค่ะ แล้วก็จะมีห้องเล็กๆอีกใต้ห้องบันไดอีกห้องหนึ่งนะคะ ไว้เก็บของเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะติดตั้งเป็นผ้าม่านนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเปิดแอร์ตรงนี้เนี่ยแอร์จะได้ไม่เข้าไปขึ้นข้างบนนะคะทำให้ห้องโถงตรงนี้มีความเย็นสบายมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็ข้างล่างนี้นะคะคุณผู้ชมก็จะมีห้องน้ำแขกห้องน้ำแชร์นะคะ อีกหนึ่งห้องนะคะ แต่ก็ยังสามารถอาบน้ำได้นะคะ ก็จะมี hand shower ด้วยนะคะ สุขภัณฑ์ที่ใช้ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นคอตโต้นะคะคุณผู้ชม จะบอกว่าตรงนี้เจ้าของติดตั้งทุกห้องนะคะสำหรับห้องน้ำทุกห้องเน้นย้ำว่าทุกห้องว่าติดตั้งเป็นกระจกขึ้นมาใหม่เพิ่มเติมขึ้นมานะคะ ขนาดห้องน้ำเนี่ยก็จะอยู่ที่สามเมตรคูณเมตรครึ่งเลยนะคะ ค่ะแล้วถัดมายังตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นห้องครัวมีประตูบานสไลด์อย่างนี้นะคะคุณผู้ชม คือว่าห้องครัวใหญ่มากๆเลยนะคะ นะคะแล้วก็ก็จะติดตั้งเป็นโครงเหล็กนะคะ เก๋มากเลยค่ะ ตรงนี้จะเอาวางของใช้อุปกรณ์ครัวต่างๆนะคะ ก็ถือว่าลงตัวมากเลยค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นเคาน์เตอร์ ทำอาหารนะคะ ก็จะมาพร้อมกับเตาแก๊สนะคะ ระบบสองหัวแล้วก็ซิงค์ล้างจานสองช่องใหญ่เลยนะคะ แล้วก็ข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นตู้เก็บของชั้นเก็บของต่างๆนะคะ ลิ้นชักใดๆเอ่ยนะคะ ซึ่งเรียกได้ว่าสะดวกครบครันนะคะ ใหญ่กว้างที่พื้นที่เยอะค่ะ ถัดมายังตรงนี้นะคะ ก็ จะเป็นอีกหนึ่งบริเวณที่ วางตู้เย็นสองตู้เล็กใหญ่นะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะก็จะมีเตาบาร์บีคิวนะคะ เอาไว้เก็บอุปกรณ์หรือว่าสามารถตากผ้าได้บริเวณนี้นะคะ ซึ่งคนข้างนอกเนี่ยก็ค่อนข้างเป็นส่วนตัวนะคะ เพราะว่าคนข้างนอกเวลาเราตากผ้าตรงนี้จะไม่ค่อยเห็นเข้ามาค่ะ แต่ว่าแสงแดดเราก็ยังสามารถรับแสงแดดได้จากตรงนี้นะคะ นี่นะคะที่เขาใช้ต่างๆเนี่ยก็คือคอนเซปต์เขาจะเข้ากันมีความ mix มีความลงตัวกันนะคะคุณผู้ชม อ่ะมาด้านนี้บ้างค่ะ เปิดประตูออกมานะคะ ก็จะพบยังลานซักล้างที่เมื่อสักครู่ได้เคยนำเสนอไปก่อนหน้านี้นะคะ นี่ก็จะเป็นมุมนี้เลยนะคะ ก็ติดกับห้องครัวนะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปชมชั้นสองกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวอิมจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปชมชั้นสองกันนะคะ ซึ่งพื้นทางขึ้นมาจากบันไดเนี่ยก็จะเป็นพื้น ลามิเนตนะคะ จะเป็นลายไม้สีน้ำตาลเข้มๆนะคะคุณผู้ชมค่อนข้างสวยเลยนะคะ ข้างบนนี้เนี่ยก็จะมีอยู่ด้วยกันสามห้องนอนสองห้องน้ำด้วยกันนะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวเราไปพบกับห้องนอนแรกกันดีกว่าค่ะ เป็น Master Bedroom นะคะ ซึ่งจะมีห้องน้ำอยู่ในตัวนะคะ ห้องนอนน่าอยู่มากเลยค่ะ ก็อย่างที่บอกแล้วเขาว่าเขาตกแต่งใหม่นะคะ ก็การตกแต่งเนี่ยก็จะค่อนข้างจะมีดีไซน์ค่อนข้างเอ่อเป็นเอกลักษณ์นะคะ จะใช้ไม้แล้วก็สีซีเมนต์เนี่ยซึ่งเป็นอะไรที่ลงตัวมากเลยนะคะ ก็จะมาพร้อมกับเตียงขนาด Queen Size นะคะ คุณผู้ชมคะห้องนี้นะคะก็ยังมีระเบียงอีกด้วยนะคะ ด้านนี้เลยค่ะ จะมีระเบียงขนาดใหญ่นะคะ จะมีลักษณะตัว L ค่ะ ค่อนข้างร้อนนิดนึงตอนนี้นะคะ พื้นร้อนมากๆเลยค่ะ แต่ว่าข้างหน้าเนี่ยก็จะเป็นวิววิววิวเพื่อนบ้านแล้วก็สนามหญ้าที่ดินเปล่าๆตรงนี้นะคะ บรรยากาศดีค่ะ แต่ว่าพื้นแอบร้อนนิดนึงนะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะเราสามารถติดตั้งเป็นทีวีได้นะคะ ตรงนี้นะคะ มีแท่นทีวีแขวนผนังนี้นะคะ อันนี้ก็ทำขึ้นมานะคะ เพื่อเอ่อกั้นโซนตรงนี้ไว้นะคะ แล้วก็มีผ้าม่านอีกชั้นหนึ่งด้วยเพื่อปิดแอร์นะคะ คิดว่าบริเวณตรงนี้ค่ะ คือน่าจะเอาไว้นวดเวลาแบบให้ให้หมอนวดมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เจ้าของบ้านน่าจะชอบนวดนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวนะคะ ซึ่งจะเป็นลายไม้แล้วก็ตัดกับสีเทานะคะ ก็เข้ากับห้องได้ดีเลยทีเดียวทีเดียวค่ะ ค่ะ ถัดมายังตรงนี้นะคะจะเป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำก็จะเป็นโทนสีขาวสีดำนะคะทำมาอย่างดีเลยค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าเขาติดตั้งกระจกแบ่งแยกนะคะนี่อันนี้ติดตั้งขึ้นมาเองนะคะ แบ่งชัดเจนโซนเปียกโซนแห้งนะคะ แล้วก็จะมี rain shower แล้วก็ hand shower ด้วยค่ะ มีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยนะคะค่ะผลิตภัณฑ์ที่ใช้ข้างบนในห้องนี้ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์โคเลอร์นะคะ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพสูงนะคะคุณผู้ชม ซึ่งบ้านหลังนี้เนี่ยบอกได้เลยนะคะว่าถ้ามีคุณลูกค้าคนไหนท่านไหนสนใจเนี่ยก็คือหิ้วกระเป๋าพร้อมเข้ามาอยู่ได้เลยนะคะ เพราะว่าเขาจัดเตรียมไว้ให้หมดแล้วค่ะ เรียบร้อยหมดเลยนะคะ เอกสารทุกอย่างครบค่ะ พร้อมโอนได้เลยนะคะ ค่ะก่อนที่จะถัดมายังห้องนี้นะคะ ก็จะเจอกับห้องน้ำนะคะ ข้างบนก็จะติดตั้งเป็นพัดลมด้วยนะคะ ซึ่งบ้านหลังนี้เรียกได้ว่าครบเลยจริงๆค่ะ ห้องน้ำก็จะเป็นลักษณะเดียวกันกับห้องน้ำในห้องนอน master นะคะ แค่อยู่กันคนละฝั่งนั่นเองนะคะ จะมี rain shower แล้วก็ hand shower มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ ครบครันค่ะ เอาละค่ะ ส่วนห้องนี้นะคะคุณผู้ชม ตอนนี้จะมีกรองนะคะ แต่ว่าถ้าอันนี้ไม่ได้ให้ไปกับตัวบ้านนะคะ ตรงนี้จะเป็นของของส่วนตัวของเจ้าของนะคะคุณผู้ชมเขาใช้ไว้เป็นทำเป็นออฟฟิศแล้วก็ทำงานในนี้นะคะ ส่วนเรื่องเฟอร์นิเจอร์พวกนี้เนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันอีกทีนึงว่าเขาจะสามารถให้ไปด้วยได้ไหมหรือว่าเป็นของส่วนตัวของเขานะคะ ห้องนี้ก็สามารถปรับเป็นห้องนอนเด็กเล็กได้นะคะคุณผู้ชมก็จะมีขนาดอยู่ที่สี่เมตรคูณสี่เมตรได้นะคะ ค่ะ ถัดมายังอีกหนึ่งห้องค่ะ ก็ ห้องนี้นะคะก็จะมีขนาดไซส์เท่าๆกันนะคะ กับที่ออฟฟิศตรงเนี้ยอีกห้องหนึ่งนะคะ ก็จะมาพร้อมกับเตียงขนาด queen size นะคะ แล้วก็เฟอร์นิเจอร์ลอยตัวนะคะ สีไม้ครีมอ่อนๆนะคะ ค่ะ แล้วก็ถ้าเป็นข้างนอกก็จะเป็นวิวเพื่อนบ้านนะคะ คุณผู้ชม เนี่ยค่ะเขาติดฟิล์ม สาม เอ็ม ก็คือข้างในห้องนี้ไม่ได้เปิดแอร์เลยนะคะ แต่ก็ไม่ได้รับรู้ถึงความร้อนแต่อย่างใดนะคะ ค่ะก็เสร็จสิ้นกันไปแล้วนะคะ กับการพาคุณผู้ชมชมบ้านทั้งนอกทั้งในนะคะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ ก็ก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามกันมาจนถึงช่วงนี้นะคะ ก็ย้ำกันอีกทีค่ะพื้นที่ใช้สอยนะคะ หนึ่งร้อยหกสิบห้า ตารางเมตร แล้วก็พื้นที่ดินนะคะ หกสิบห้า ตารางวานะคะ หมู่บ้านนี้มีชื่อว่าหมู่บ้านรินรดาสันทรายนะคะ ก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายนะคะสระว่ายน้ำจิมนะคะ แล้วก็สวนสาธารณะนะคะ ก็อยู่ใกล้กับ ตลาดนะคะ แล้วก็บิ๊กซีโลตัสนะคะ แล้วก็โรงเรียนนานาชาติมหาวิทยาลัย แล้วก็ที่สำคัญใกล้เซ็นทรัลเฟสติวัลนะคะ เดินทางเพียงแค่ หกถึงเจ็ด นาทีเท่านั้นเองค่ะ ก็ไม่ไกลเลยนะคะ เป็นบ้านสวยใกล้เมืองสำหรับเรื่องราคานั้นนะคะ อยู่ที่ ห้าล้านสี่แสนบาทนะคะ ราคาสามารถต่อรองกันได้ ก็โทรเข้ามาสอบถามกันได้ที่ หกสิบหก property นะคะ หรือว่าจะเช็คบ้านหรือว่าคอนโดนะคะ ก็สามารถติดต่อมาทางเราได้นะคะ และที่สำคัญค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปครั้งหน้าคลิปครั้งต่อไปนะคะ ของทางบริษัท หกสิบหก property นะคะสำหรับวันนี้นะคะ อิมก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย